สวัสดีค่ะหนูชื่อหนึ่งนะคะ หนูเรียนอยู่ที่ Beijing สามจุดจิวจงที่เป่ยจิงค่ะ อ่าหนูเรียนมาแล้วสองปีค่ะ หลักสูตรของโรงเรียนหนูเรียนกับคนต่างชาติค่ะ เยอะที่สุดจะเป็นคนเกาหลีค่ะรองลงมาจะเป็นคนไทย สะดวกค่ะ เดินไปก็ได้ค่ะ นั่งรถเมล์ไปได้ นั่งรถไฟใต้ดินไปได้เหมือนกันค่ะ ไม่แพงด้วยค่ะ หอพักสำหรับหอพักหญิงนะคะ ห้องหนึ่งจะมีสองคนค่ะ แล้วส่วนมากเขาจะให้อยู่กับคนชาติเดียวกัน แล้วก็ซักผ้าเองค่ะ เขาจะให้ซักผ้าเอง มีราวตากผ้าให้ มีเครื่องซักผ้าให้ค่ะ ก็อร่อยค่ะ อร่อย ข้าวเช้าส่วนมากจะเป็นข้าวผัด แล้วก็ไข่ ไข่ต้ม ปาท่องโก๋อะไรประมาณนั้น ข้าวเที่ยงก็จะเป็น ข้าวเที่ยงก็จะเป็นอาหารตามวันนะคะ แล้วข้าวเย็นก็จะมีอะไรพิเศษหน่อย ซึ่งก็คือ อาหารเกาหลีหรืออาหารไทยอย่างบัวลอยข้าวหมกไก่ แล้วก็หนูไม่แน่ใจว่ามันเรียกบิบิมบับหรือเปล่าที่เป็นข้าว กิจกรรมในโรงเรียนมีค่ะ มีกีฬาสีค่ะ แต่ชมรมเราไม่มีค่ะ มีค่ะ เขาจะ หนูมีเรียนค่ะ ค่ะ ครูค่อนข้างเป็นมิตรค่ะ ตอนหนูไปหนูไม่ได้ภาษาจีนเลยค่ะ คือเป็นศูนย์พินอินหนูก็ไม่รู้เรื่องค่ะ เขาก็สอนค่ะ สอนมาได้ค่ะ ต่างกันมากนะคะ เพราะที่จีนกับที่ไทยคาบ คาบที่ไทยจะเยอะกว่า แล้วคาบที่จีนคาบที่จีนจะน้อยกว่า แต่จะมีคาบหวานเจี้ยสีขึ้นมาคืออ่านหนังสือด้วยตัวเองอะค่ะตอนตอนเย็นๆหนูกะจะเข้าวิศวะค่ะ ที่ หนูไม่แน่ใจตอนนี้หนูน่าจะไปเทียนจินค่ะ ขอบคุณค่ะ